อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ คือนางไก่กันแต่โอ้ยก็อย่ามาเป็นคู่เก๋ดิอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมวันนี้ผมกับพี่มอสนะครับเราจะออกทริปอะไรพี่มอส
หมายข้างทางครับผม
หมายข้างทางนะครับเช้านี้ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงตื่นยังนี่
หนาวเลย
หนาว <laughs> เดี๋ยวเราเอามา ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับผม น้องกักตุนแล้วก็ กบซอมบี้นะครับกบซอมบี้นี่นะครับผม อ่ะ พี่มอสฝากหน่อยฝากเหยื่อหน่อยว่ามีโปรโมชั่นอะไรเดือนนี้
ครับผม โปรโมชั่นต้อนรับครับผม
โปรโมชั่นต้อนรับครับผม
สองตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาท เท่านั้น สั่งตอนนี้ที่เพจ เน้นหาไม่เน้นปลา
คอนเซปต์ว่าไงนะ มีกบแพ็คคู่
มีกบแพ็คคู่ มีปลา มีโชว์
<laughs> มีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลาชั่วนะครับผม
จัดไป
เดี๋ยววันนี้หมายข้างทางของเราเราจะเลาะตามข้างทางอย่างเดียว
ครับผม
เราจะได้กี่แต้มกี่ตัวสำหรับมีกบแพ็คคู่วันนี้จะได้โชว์ปลาไหมโอเคไหมครับ
ได้ครับผม
มาเดี๋ยวเราไปลุยกันโอเคครับติดตามผลงานมีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลา
ลุย ชัวร์
เก้
กบแพ็คคู่ได้ชูปลาชัว
ได้โชว์ปลาชัวร์ <laughs> นี่แก้วครับแก้วแก้ว โอ้ อืมเรียบร้อย มีปลาครับ <laughs> มา มีกบแพ็คคู่ได้ชูปลาชัว มีกบแพ็คคู่
มีโชปาชู
อ่ะ นะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกลายเป็นผีเลยพวกเรา <laughs> ได้ไฟส่องหน้านะครับผมมือไม่ได้ถือไม้นะครับแต่ไฟส่องหน้าเพราะว่ามันมืดนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันวันนี้อ่ะพี่มอสโชว์หน่อยเดี๋ยวส่องไฟให้ <laughs> นะครับหมายข้างทางนะครับวันนี้ข้างทางอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่พี่มอสของเราฮอตสุดวันนี้ทั้งเด้งทั้งเด้า <laughs> โอ้ อ่ะเอาเอาเอาเรียงใส่กระสอบแล้วเรียงกระสอบใส่กระสอบ อ่ากระสอบปูกัน นี่นะครับผม หมายข้างทางของเรานะครับ นะครับผม โอ้กี่แต้มเนี่ยทำไมมันเยอะอลังการจังเลย
ทำไมมันเยอะอลังการเยอะแยะไปหมด
ไปซื้อปลามาจากตลาดหรือเปล่า
แม่ตลาดมาเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหแข็งแล้วก็มี
โอ้ยปลาแช่แข็งนะครับผม สดๆจากมหาชัยนะครับผม อ่านับเลย สอง
Cool Zaa เล็กๆเนี่ย
สาม <laughs> สี่ ห้า ห้าตัวนะครับผม
ห้าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองหกตัว
นี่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 
ฮะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีอีกเหรอ
นี่
ห่วย เอ้านู่นไงตัวหนึ่ง
อ้าว
ว้าว
อันนี้ไงตัวหนึ่ง
<laughs> อยู่นอก <laughs> อยู่นอก โอ้ อ่า
อ่านี่
โอ
คันโกง้คันโกง
ยนี่ พระเอกของเราอ่าถอยหลังมา
โอ้
นี่นะครับผม อ่าโอเคครับ อ่าตีไปเลยสิบตัววันนี้สิบตัวอ่ายวนยวน
อ่ะ สองสี่หก
สิบแปดสิบ
แปดสิบ
สิบโอเคสิบตัวนะครับผมยวนยวนกันไปนะครับอ่าพี่มอส
ครับผม จับไม่ได้นะฮะ
ใช้เหยื่อใช้เหยื่ออะไรครับ
ผมใช้เหยื่อ
น้องกักตุน
ซอมบี้ซอมบี้เลื้อยครับผม
อ๋อซอมซอมบี้เลื้อยนะครับผมคอนเซ็ปต์ว่าไงนะซอมบี้เลื้อย
ซอมบี้เลื้อยแดกทุกหมาย
<laughs> มีกบแพ็คคู่ ได้โชว์ปลาชัวเอาใหม่หนึ่งสองสามมีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลาชัวโอเคอ่ะถือไว้นะครับผมได้ไหม
ได้โชว์ปลาชู อ่ะ มีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลาชัว ไม่ได้ข่าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคนี่นะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับผม นี่นะครับผมมีกบแพ็คคู่นะครับผม ขอฝาก เหยื่อด้วยนะครับผมนะนะอ่าเดี๋ยวให้ พี่มอสถือแล้วกันสองตัวนะครับผมสองตัวนี้นะครับทั้งวันนะครับผมทั้งวัน มีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลาชัวแน่นอนนะครับผม นะเจินจัดให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมเป็นกบแพ็คคู่ไปเลยนะครับน้องกักตุน สามจุดห้า เซนและก็ เหยื่อซอมบี้เลื้อยนะครับผมกบซอมบี้นะครับผม ความยาวประมาณห้าเซนนะครับผมห้าหรือเจ็ดวะจำไม่ได้
ห้าเซน
ห้าเซนนะครับผมก็ไปใช้นะครับปลาตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมนี่นะครับผม เพียงหนึ่ง สองตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมสองตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาท
สองตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาทโปรโมชั่นต้อนรับครับผม
นี่ครับผลงานวันนี้ ครับผมผลงานวันนี้นะครับผมเราจะ ผลิตมาแค่ห้าสิบคู่เท่านั้น มีจำหน่ายเดือนมีนานี้นะครับห้าสิบคู่เท่านั้นนะครับหมายข้างทางเขี้ยวๆนะครับไหนจับไซส์ใหญ่สุดเรามาโชว์หน่อยอันนี้นะครับมืดตึ๊ดตื้อ
ครับผม
<laughs> อยู่กันแบบมืดๆนี่นะครับผม โอ้ อันนี้พระเอกครับผมเดี๋ยวไปดูในคลิปนะ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นป่า Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหนจะพาออกทริปที่ไหนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากเหยื่อด้วยนะครับมีกบแพ็คคู่ได้โชว์ปลาชัวร์อ้าวพี่วัดฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยวันนี้
ฝากช่อง YouTube ใหม่ด้วยนะครับผม เป็นช่อง YouTube ที่เพิ่งทำนะครับลุยฟิชชิ่งครับผม
ลุยฟิชชิ่งนะครับของพี่มอสเองนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนกราบสวัสดี
คร
ครั
บั
บ
ไหลคืองามเนาะว่าตัวนี้
อืมอ่ะ เอาไปครับผม
โอ้เดี๋ยวผมมองปลาเขากัน